จะมาพูดให้กับคนไข้ที่ไม่สามารถมาหาหมอที่สระบุรีได้นะคะคำถามที่ทุกคนอยากรู้อันนี้แบบพูดในฐานะที่แบบก็เป็นคนที่ฉีดฟิลเลอร์เหมือนกันเราก็เข้าใจว่าเวลาเราจะไปทำฟิลเลอร์เท่าไหนเราก็อยากรู้ budget ใช่ป่ะถ้ามันมีจำนวนเคสที่ไม่สามารถมาฉีดตามที่เราคำนวณได้คือเงินเราจะอยู่ตรงนั้นเป็นแสนเลยอันนี้แบบหมอพูดแบบเป็นเพื่อนกันเลยนะฉะนั้นคลินิกที่เขามีหลายสาขาหรือคนไข้เยอะที่เขาฉีดเยอะเขาสามารถจะทำราคาลงมาได้เพราะว่าเขาจะซื้อ volume ใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคลินิกหมอซื้อได้10กล่องต่อเดือน ถ้าคลินิกเขาเยอะๆสัก5สาขาสาขาละ10กล่องเดือนหนึ่งเขาก็50กล่องแล้วทีนี้จำนวนอ่ะมันจะไม่เท่ากันด้วยเหตุผลนี้ฉะนั้นคนไข้ที่พยายามมาถามหมอว่าราคานี้ของจริงของปลอมไหมน่าเชื่อถือไหมอะไรอย่างเงี้ยหมอก็คอมเมนต์ ได้แค่ว่า ราคามันก็ใกล้เคียงกับตลาดทั่วไป นะคะแล้วก็สิ่งที่แน่นอนก็คือต้องไปเช็คที่ตัวกล่องด้วยฉะนั้นก่อนที่เราจะไปตัดสินที่เขาละ คือมันเคยมีดราม่าไปแล้วทุกคนเข้าใจว่าหมอมาพูดว่าของถูกคือของปลอมแต่จริงๆจุดประสงค์คือหมอให้บอกหมอต้องการมาเตือนว่าราคาประมาณนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าเราเจอราคาที่ตัวเราเองเนี่ยในฐานะผู้บริโภคยังรู้สึกว่ามันถูกไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปเช็คที่กล่องแล้วก็ความน่าเชื่อถือของคลินิกด้วยนะคะ ซึ่งบางคลินิกอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่หมอเคยบอกไปอันนี้หมอพูดเรื่องจริงนะการที่เขาทำ artwork บางทียังทำออกมาผิดเลยกล่องที่โชว์ออกมามันก็เป็นของที่ไม่ผ่านอย.แล้วอันนี้หมอก็จะไม่โทษมันอาจจะเป็นที่ artwork หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเขาไม่ได้เช็คบางทีเราไปดึงรูปมาจากใช้จากอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้ไปดึงรูปจากบริษัทมามันอาจจะมีความผิดพลาดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้น1เช็คที่ราคาความน่าเชื่อถือที่อย่างที่หมอบอกถ้าเราเจอราคาถูกเราก็ดูใช่ไหมว่าคลินิกนี้มีหลายสาขาหรือเปล่าคนฉีดเยอะหรือเปล่า